พร้อมหรือยังสำหรับการเดินทางที่เปลี่ยนชีวิต นายรู้ไหมว่ามีดาวเคราะห์ที่เหมือนโลกซ่อนอยู่ หลายปีที่ผ่านมา เราพัฒนาเทคโนโลยีลับสุดยอดที่จะพาเราไปที่นั่นได้ ระบบกระโดดควอนตัมพร้อมทำงาน เสียงจากห้องควบคุมดังขึ้น ฉันมองไปที่หน้าจอ พิกัดดาวเคราะห์เคปเลอร์ หนึ่งแปดหก เอฟ กำลังล็อกเป้า อีก ห้า วินาที เริ่มกระโดด ยานอวกาศสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ภาพเบื้องหน้าพร่ามัว และแล้วทุกอย่างก็เงียบสงบ เรามาถึงแล้ว ดาวเคราะห์สีเขียวมรกตงดงามเกินกว่าที่เคยจินตนาการ นายเชื่อไหมว่าเราทำสำเร็จแล้ว ฉันถามเพื่อนร่วมเดินทางด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะ เขาตอบกลับมา พร้อมรอยยิ้มกว้าง นี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ การเดินทางสู่บ้านหลังใหม่ของมนุษยชาติ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามตอนต่อไปได้เร็วๆนี้